สวัสดีครับ มาพบกับผม Baiball caladium นะครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่15เนาะ14นะครับ เดี๋ยวพามาอัปเดตสวนบอนสีนะครับ Baiball caladium นะครับ เป็นตู้ ไม้โปรดของผมนะครับ เป็น ตู้ไม้แดงนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหล่าเด็กๆนะครับมณีล้อมเพชร ดอกแรกมาแล้วนะครับ เป็นดอกมณีล้อมเพชรนี่ด่างยันใบยันดอกเลยนะครับ นี่ลูกเขาก็ได้ชัดจ้าน นี่สวยมากนะครับ นี่ ลายสวยมากๆ เป็นไง สวยมากๆเลยนะเขาเกิดชะงักเนาะชัก สั้นมาผมก็รอลุ้นว่าดอกจะมาตอนไหนนะครับ นี่สุดท้ายดอกก็มาแล้วนะครับ นี่มาแบบ ต้องรอแล้วครับว่าจะได้ฝักตัวไหนมาผสมเป็นคู่ดอกเขานะครับ นี่หลายต้นก็ยังไม่ดอกยังไม่มาครับ แต่ว่าก็มีอาการอยู่ว่าจะมาแต่ว่า <laughs> หน่อนี้มาเพียบเลยนะครับ นี่รอดอกใช่ละรอดอกนะครับ แต่ว่าหน่อมาแทนนะเด็กๆมาแทน นี่ แตกหน่อมาทุกต้นเลยเกือบทุกต้นนะครับ อันนี้ มาอัปเดตสวนบอนสีเนาะมาอัปเดตตู้มณีล้อมเพชรของผมนะครับต้นนี้เป็น ไม้ที่สวยมากต้นนี้สวยมากๆนะสวยพอๆกับต้นนู้นเลยนะครับ แต่ว่ามีพี่ท่านหนึ่งมาอ้อนขอเอฟไปเก็บไม้ยังหน่อยพอแยกหน่อปุ๊บนี่แหละที่ผมไม่อยากแยกหน่อนะครับ ไม่อยากปล่อยหน่อเลยเพราะว่าผมรอเก็บดอกไงนะครับพอเราแยกหน่อไปปุ๊บมันก็จะมีอาการแบบนี้แหละครับ คือเกิดอาการชะงักนะครับไม้ไม่โตนะครับ ทิ้งใบทิ้งหัวไปหมดเลย ที่จริงเขาเป็นไม้ด่างสวยนะที่จริงผมอยากได้ดอกไง ผมไม่ได้อยากได้หน่อขนาดนั้น เนาะเพราะว่าผ่ายังไงมันก็ผ่าได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็ พอแยกหน่อไปปุ๊บก็ทิ้งหัวไปเลย <laughs> หายป๋อมไปเลยนะครับ เดี๋ยวคงต้องไปรื้อมาผ่าแล้วล่ะนะครับ นี่ถ้าได้รื้อก็คือต้องผ่าเลย คงเกิดยาก อันนี้ก็ มาอัปเดตมณีล้อมเพชรนี่ สวยๆครับ ช่วงนึงก็ฝนตกฝนอะไรเนาะ สีก็จะ drop ๆไปหน่อยนะครับ นี่ตัวก็ยังอยู่นะ เพราะเขาเป็นไม้สวยต้นใหญ่แข็งแรงครับก้านแข็งใบแข็งฟอร์มสวยมาก นี่อันนี้ก็ดอกมาแล้ว อันนี้ก็ความหวังของหมู่บ้านแล้วครับ ขอแค่ผสมติดนี่ผสมติดสักหนึ่งดอกแล้วผมจะน่าจะรื้อหมดแล้วล่ะนะครับรื้อไปผ่าเนาะไม่มีพื้นที่ละ เดี๋ยวทำการผ่าขยายพันธุ์นะครับ สวยๆนี่ ฝั่งนี้ก็ มีทั้งตัวแบบ เลี้ยงเก็บไว้แล้วครับ เดี๋ยวเขาเปิดด่างมาแล้วเขาจะค่อยทยอยเปิดด่างมาเนาะพวกเรามานีก็อะไรนะแดงอันดาหรือเปล่าจำไม่ได้ละ อะไรเอ่ยแดงอันดาจริงด้วยครับ ตัวนี้ก็หลุดไป เดี๋ยวก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวด่างเขาก็จะมา อันนี้ก็จะเป็น มณีมรกตเป็นพวกไม้แยกหน่อสองต้นนี้ไม้แยกหน่อเหมือนกันนะแต่ว่าตัวนี้ด่างดีนะครับนี่กำลังทยอยเปิดด่างมาก อันนี้ก็เจ้าปอแก้วเห็นไหมใบพุ่งเลย ช่วงแดดแรงๆร้อนจัดๆนะครับ เป็นพุ่มสวยเชียนะครับ ค่อนข้างทนแดดอยู่นะ ค่อนข้างทนแดดนะเจ้าปอแก้วนะครับแต่พอแบบ แดดหายฝนมาโอ้โหพุ่งเลย ใบเขาพุ่งเลยนะครับ แดดตอนนั้นแดดแรงมากๆนะครับ ใบไหม้ไปแทบทุกสวนเลยนี่อันนี้ก็มณีล้อมเพชร อันนี้ก็เป็นรัตนรุ่งเรืองเนาะด่างเขากำลังสวยเลย <coughs> อันต้นนี้เหมือนจะแผงไปนะเนี่ย ใบเขาออกทรงใบยาวๆเหมือนจะแผงไปนะเนี่ยออกทรงแผงๆไปนะใบดูยาวๆนะครับ ใบไม่ป้อมเลยนะครับ เป็นมณีแผงไปละนะครับ แต่ก็ยังด่างสวยเหมือนเดิมนี่ วันนี้มาอัปเดตประมาณนี้ครับสวยๆนี่ก็เป็นเหล่าเด็กๆมณีล้อมเพชรเป็นไม้สวยที่บอกเลยว่าทุกคนต้องเก็บนะครับ มีแต่คนทักเข้ามาถามมณีล้อมเพชรทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็ปล่อยไปเยอะนะครับ เดี๋ยวไปทำอีกคลิปหนึ่งรีวิวให้ดูนะครับมณีล้อมเพชรไปเยอะมากนะครับ ตู้หนึ่งหวูงไปแล้ว มีแต่มณีล้อมเพชรเลย ยังไงนะครับก็ ฝากนะครับ เป็นกำลังใจให้สวน Baiball caladium ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้สวน Baiball caladium กันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ ขอลาไปก่อนชมมณีล้อมเพชรสวยๆยังไง สวัสดีครับ